หลังจากผู้บริหารฟิวเจอร์เวิลด์ถูกจับและส่งตัวเข้าควบคุมในเรือนจำกระบวนการสืบสวนของตำรวจยังคงเดินหน้าต่อไป สารวัตรสุรศักดิ์และทีมของเขาได้เข้าสู่ขั้นตอนการยึดทรัพย์สินของผู้กระทำความผิด ซึ่งทรัพย์สินเหล่านี้เชื่อว่าถูกซื้อด้วยเงินที่มาจากการฉ้อโกง สารวัตรสุรศักดิ์ เรามีรายชื่อทรัพย์สินที่ต้องยึด รถหรู นาฬิกาแบรนด์ดัง บ้านพักหรู และทรัพย์สินอื่นๆอีกมากมาย พวกเราต้องดำเนินการยึดและตรวจสอบทุกอย่าง เจ้าหน้าที่ได้บุกเข้ายึดทรัพย์สินของผู้บริหารอย่างเป็นระบบรถสปอร์ตหรูหลายคัน ที่จอดเรียงรายอยู่ในโรงรถส่วนตัวของผู้บริหารถูกยึดมาเพื่อตรวจสอบนาฬิกาหรูที่มีมูลค่าสูง และอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ ถูกนำมาเป็นหลักฐานในระหว่างที่ตำรวจดำเนินการยึดทรัพย์ข้อมูลใหม่ที่น่าตกใจถูกเปิดเผยออกมา มีหลักฐานชี้ชัดว่านักการเมืองและข้าราชการระดับสูงบางคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงของฟิวเจอร์เวลมพวกเขาได้ใช้ตำแหน่งของตัวเองในการสนับสนุนและปกปิดความจริงเพื่อแลกกับเงินและผลประโยชน์จากโครงการหลอกลวง สารวัตรสุรศักดิ์ ดูเหมือนว่าขอบเขตการโกงครั้งนี้จะใหญ่กว่าที่เราคิดไว้ มีนักการเมืองและข้าราชการเข้ามาเกี่ยวข้อง เราต้องออกหมายจับเพิ่ม เพื่อดึงพวกเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเกื้อเกี่ยวอาเมน ทีมสืบสวนเร่งทำงานอย่างหนัก เพื่อรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม และภายในเวลาไม่นานหมายจับใหม่ถูกออกสำหรับนักการเมืองและข้าราชการที่ถูกกล่าวหา เจ้าหน้าที่เร่งปฏิบัติการเข้าจับกุมผู้กระทำความผิดเหล่านี้ในทันที ขณะที่การสอบสวนขยายวงกว้างออกไป ผู้เสียหายเพิ่มเติมอีกหลายร้อยคน ต่างทยอยเข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ พวกเขาต่างเป็นเหยื่อ ที่สูญเสียเงินจากการลงทุนกับฟิวเจอร์เวิลด์ความเสียหายที่เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างมาก จนกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ถูกพูดถึงไปทั่วประเทศ คุณอารีฉันลงทุนไปเกือบทั้งหมดในชีวิต เพราะเชื่อว่าบริษัทนี้น่าเชื่อถือ ตอนนี้ฉันหมดตัวและต้องหาทางเริ่มใหม่จากศูนย์ ไม่เพียงแต่คุณอารีเท่านั้น ผู้เสียหายคนอื่นๆที่สูญเสียเงินหลายล้านบาท ต่างมารวมตัวกันนานรวมกันและนมตกเรียกร้องความเป็นธรรมและความรับผิดชอบจากผู้กระทำความผิด การสอบสวนขยายครอบคลุมผู้คนที่ถูกโกงจำนวนมากจนสร้างความสั่นสะเทือนไปทั้งระบบเศรษฐกิจ รายงานความเสียหายทางการเงินเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อตรวจสอบเส้นทางเงินอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่พบว่ามีเงินหลายล้านบาทที่ถูกโอนออกนอกประเทศผ่านบัญชีลับ ที่เชื่อมโยงกับนักการเมืองและข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้อง สารวัตรสุรศักดิ์ ความเสียหายครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ประชาชนกลุ่มเล็กแต่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นของประเทศ พวกเราจะต้องจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด เรื่องราวยังคงดำเนินไป พร้อมกับการออกหมายจับเพิ่มเติม การยึดทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้น และการเปิดเผยความเชื่อมโยงของเครือข่ายผู้กระทำความผิดที่ใหญ่โต